เนื้อนาบุญไพร่ฟ้า ประชาราษฎร์ บังคมบาทวรราช ปกศรี ทะคู่บุญ คู่ฟ้า คู่บารมี บรมราชินี พระทรงศรี ของชาวไทย พระจริยวัตรเฉิดฉาย วิไลราช ทะองอาจปราดเปรื่อง เรื่องสมัย การทหาร พระเกียรติก้อง เกริกเกรียงไกร ราชองครักษ์ พิทักษ์ในพระภูมิ เฉลิมพระชน มงคลสวัสดิ์ พิพัฒน์ผล มิ่งมงคล องค์สุธิดา สง่าศรี ทะสถิตอยู่คู่ ภูวนาถราชจักรี องค์ราชินีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายธนาวัฒน์วารีสมานคุณ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ และพนักงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี